ถ้าพูดถึงปริศนาในท้องทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ ชื่อของ Mary Celeste ต้องโผล่ขึ้นมาเป็นชื่อแรก ๆ เลย นี่คือเรื่องของเรือลำหนึ่งครับ ที่ถูกเจอแบบลอยอยู่กลางทะเลเฉยๆ สภาพก็ดีนะ แต่ไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ เรือทั้งลำเลยนะ พร้อมกับคนอีก 10 ชีวิต อยู่ดีๆ ก็หายไปเฉยๆ กลางมหาสมุทรแบบไร้ร่องรอย ฟังดูเหมือนพล็อตหนังใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่แท้จริงได้เลยมาตั้ง100กว่าปีแล้ว เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเรื่องกันที่จุดเริ่มต้นของปริศนานี้เลย การค้นพบเรือผีกลางมหาสมุทร โอเค มาดูไทม์ไลน์กันสักนิดนะครับ จะได้เห็นภาพรวมกันก่อน เรือเนี่ยออกเดินทางจากนิวยอร์กวันที่ 7 พฤศจิกายน บันทึกเดินเรือครั้งสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ 25 พฤศจิกายน แล้วหลังจากนั้นแค่ 10 วันเองครับ เรือก็ถูกพบโดยเรืออีกลำหนึ่งที่ชื่อว่าเดยีกราเซีย ในช่วงวันที่ 4 หรือ 5 ธันวาคม นั่นหมายความว่าไอ้ช่วงเวลา 10 วันที่หายไปนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ทั้ง 10 ชีวิตหายตัวไป จุดที่เจอเรือเนี่ยอยู่ห่างจากหมู่เกาะอาซอสไปทางตะวันออกประมาณ 400 ไมล์ สภาพที่เห็นก็คือใบเรือบางส่วนมันขาดรุ่งริ่ง แต่ที่มันน่าขนลุกที่สุดเลยก็คือทั้งลำเรือครับ ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย ทีนี้ก่อนที่เรือจะว่างเปล่า มันเคยมีคนอยู่บนนั้น เราลองไปทำความรู้จักกับผู้คนบนเรือกันหน่อยดีกว่าครับว่า การเดินทางครั้งนี้มันอาจจะเป็นการเดินทางต้องคำสาปหรือเปล่า คือเรื่องประวัติของเรือลำนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะฮะ ก่อนที่มันจะชื่อ Mary Celeste เนี่ยมันเคยใช้ชื่อว่า Amazon มาก่อน แล้วประวัติของเจ้า Amazon เนี่ยโชกโชนมากครับ ทั้งเจออุบัติเหตุ เจอพายุหนักๆ หรือกระทั่งกัปตันคนแรกน่ะก็เสียชีวิตในการเดินทางครั้งแรกเลย จนคนเขาเรียกกันว่าเป็นเรือต้องคำสาปเลยล่ะครับ แต่ว่านะสำหรับกัปตันเบนจามินบริกส์ที่มาซื้อแล้วก็ซ่อมมันใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มองอย่างนั้น เขามองว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และนี่คือ 10 ชีวิตที่อยู่บนเรือในวันนั้นครับ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ลูกเรือธรรมดานะครับ แต่เป็นทีมที่คัดมาอย่างดีนำโดยกัปตันบริกส์ที่ประสบการณ์สูงมาก และที่สำคัญที่สุดคือ เขายังพาภรรยากับลูกสาววัยแค่ 2 ขวบไปด้วย ดังนั้นนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องลูกเรือหาย แต่มันคือโศกนาฏกรรมของทั้งครอบครัวเลยทีเดียว เอาละครับ แล้วพอขึ้นไปบนเรือ พวกเขาเจออะไรบ้าง ตรงนี้แหละครับที่สำคัญมากๆ เพราะเราจะมาแยกกันให้ชัดๆเลยว่า อะไรคือเรื่องจริง แล้วอะไรคือเรื่องแต่งที่คนเขาเล่าลือกันมาเป็นร้อยปี หนึ่งในภาพจำที่คนพูดถึงกันบ่อยที่สุดเกี่ยวกับ Mary Celeste ก็คือคำพูดนี้เลยฮะ อาหารร้อนๆยังวางอยู่บนโต๊ะ กาแฟยังอุ่นกรุ่น โหฟังแล้วมันได้ feel มากเลยใช่ไหมครับ เหมือนทุกคนเพิ่งลุกไปเมื่อกี้นี่เอง แต่คำถามคือมันจริงหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่จริงเลยครับ ความจริงจากคำให้การในชั้นศาลเนี่ยมันคนละเรื่องเลย คือไม่ได้มีอาหารอะไรบนโต๊ะทั้งนั้น เตาในครัวก็โดนกระแทกจนเคลื่อนที่ สภาพเรือโดยรวมคือเปียกโชก ไม่เป็นระเบียบ แล้วก็มีน้ำขังอยู่ในท้องเรือเกือบเกือบเมตรหนึ่งเลย และที่สำคัญที่สุด เรือชูชีพลำเดียวที่มีอยู่ หายไปครับ แต่พวกของมีค่าทรัพย์สินส่วนตัวอยู่ครบ ซึ่งตรงนี้มันก็หักล้างทฤษฎีเรื่องโจรสลัดปล้นไปได้เลย เพราะฉะนั้นเบาะแสจริง ๆ ที่เราต้องมาไขปริศนากันเนี่ยมันคือของพวกนี้ครับ 1 คือเครื่องสูบน้ำตัวหนึ่งถูกถอดชิ้นส่วนวางไว้บนดาดฟ้า 2 คืออุปกรณ์เดินเรือชิ้นสำคัญมาก ๆ อย่างโครโนมิเตอร์กับเซ็กซ์แทนหายไป 3 คือในบรรดาถังแอลกอฮอล์ที่ขนไปเป็นพันๆถังเนี่ยมี 9 ถังที่ว่างเปล่า และ 4 คือไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใด ๆ เลย นี่แหละครับคือจิ๊กซอว์ของจริงที่เราต้องมาต่อกัน แล้วเรื่องราวอุบัติเหตุทางทะเลที่ก็น่าจะจบไป มันกลายมาเป็นตำนานเรือผีระดับโลกได้ยังไงคำตอบมันอยู่ที่ 2 อย่างครับ คือการสืบสวนที่แปลกๆ กับเรื่องแต่งเรื่องหนึ่งที่ดังระเบิดไปเลย คือตอนที่มีการไต่สวนที่ยิบรอลตาร์เนี่ยครับอัยการที่ชื่อเฟรเดริกโซลี่ฟลัดเขาปักใจเชื่อไปแล้วว่า มันต้องมีการกบฏไม่ก็ฆ่ากันตายบนเรือแน่ๆ ทั้งๆที่มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ แต่การที่เจ้าหน้าที่รัฐออกมาพูดแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย สร้างบรรยากาศลึกลับดำมืดให้กับคดีนี้ไปโดยปริยาย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานไปตลอดกาลครับ เรื่องสั้นในปี 1884 ของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอย ใช่ครับ คนเดียวกับที่สร้างเชอร์ล็อกโฮมส์นั่นแหละ คือในเรื่องแต่งของดอยเนี่ยเขาใส่รายละเอียดที่มันตื่นเต้นเร้าใจเข้าไปเยอะมาก อย่างเช่นไอ้เรื่องที่ว่าเรือชูชีพยังอยู่ครบ หรือเรื่องถ้วยชาร้อนๆนั่นแหละครับ ซึ่งมันไม่จริงเลยนะ แต่เรื่องมันสนุกมากไงครับ จนคนอ่านแล้วก็เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง แล้วก็เล่าต่อๆกันมา จนรายละเอียดโกหกพวกนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานแมรี่เซเลสไปแบบแยกไม่ออกเลย โอเค พอเราปัดฝุ่นเอาเรื่องแต่งออกไปจนหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ทฤษฎีที่ดูน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนั้นกันแน่ กุญแจสำคัญของทฤษฎีนี้อาจจะอยู่ที่คำนี้ครับ การระเบิดแบบคลื่นแรงดัน อธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นการระเบิดของไอระเหยที่มันไม่ได้ทำให้เกิดไฟลุกไหม้นะครับ แต่มันจะสร้างเสียงที่ดังมากกับแรงอัดมหาศาล แล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยการเผาไหม้หรือเขม่าอะไรไว้เลย ทีนี้เรามาลำดับเหตุการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดกันนะครับ ข้อแรกเลย แอลกอฮอล์ที่บรรจุในถังไม้เนี่ย มันเกิดรั่วซึมออกมา แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอสะสมอยู่ในท้องเรือ ต่อมา ไอระเหยพวกนี้เกิดการจุดระเบิดขึ้นมาครับ เป็นการระเบิดแบบคลื่นแรงดันที่เราว่าไปเมื่อกี้ ตุ้ม เสียงดังสนั่น แรงอัดก็มหาศาลจนฝาระวางเรือเปิดออก ทีนี้กัปตันบริกซึ่งเป็นคนมีประสบการณ์สูงมากเนี่ย พอเจอแบบนี้เข้าไปก็ต้องกลัวสิครับ ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการระเบิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ตามมาแน่ๆ เขาเลยตัดสินใจสั่งให้ทุกคนรีบอพยพไปลงเรือชูชีพก่อน แล้วก็เอาอุปกรณ์เดินเรือที่จำเป็นติดตัวไปด้วย กะว่าคงจะผูกเชือกลากไว้กับเรือใหญ่ รอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆให้ปลอดภัย แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ อาจจะเกิดพายุฉับพลัน หรือเชือกที่ผูกไว้อาจจะขาดทำให้เรือชูชีพลำเล็กๆ ถูกคลื่นซัดแยกออกจากเรือแมรี่เซเลสแล้วก็หายสาบสูญไปในมหาสมุทรตลอดกาล และสุดท้ายนี้ครับเรามาดูกันว่า มรดกที่เรื่องราวของแมรี่เซเลสทิ้งไว้เบื้องหลังคืออะไร แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงยังคงเป็นที่พูดถึง ยังคงน่าหลงใหลมาจนถึงทุกวันนี้ จุดจบของตัวเรือเองก็ดูเหมือนจะโชคร้ายไม่แพ้กันเลยนะครับ คือหลังจากเหตุการณ์ปริศนานั่นน่ะ เรือก็ถูกขายต่อไปอีก จนกระทั่งปี 1885 กัปตันคนสุดท้ายก็ตั้งใจขับเรือไปชนแนวปะการังที่เฮติเพื่อจะโกงเงินประกัน แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายซากของมันก็ถูกค้นพบในปี 2001 นี่เองครับ แต่หัวใจของตำนานนี้มันไม่ใช่เรื่องของซากเรือหรอกครับ มันคือตัวเลขนี้ต่างหาก 10 ชีวิตที่หายไปในทะเล ชะตากรรมของพวกเขาเป็นสิ่งที่ทะเลไม่เคยยอมบอกเราเลย และนี่อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะครับ ว่าจริงๆ แล้วที่เรื่องราวของแมรี่เซเลสมันยังคงทำให้เราทึ่งและหลงใหลได้ขนาดเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เพราะเรื่องปีศาจสัตว์ประหลาดหรือวิญญาณเลยก็ได้ แต่เป็นเพราะว่ามันคือเรื่องราวของการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลของคนคนหนึ่งที่นำไปสู่ความผิดพลาดที่น่าเศร้า แล้วก็กลายเป็นความลับที่มหาสมุทรไม่เคยคืนกลับมาให้เราอีกเลย